สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มาพ้อกับยายกิตอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ยายกิตก็จะมาอัปเดตข่าวต่อค่ะพี่น้องค่ะ ข่าวคลิปเสียงคือเก่าเด้อค่ะเด้อ คลิปเสียงคดีน้องชมพู่นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ที่หมอปลาเพิ่น คุณหมอปลาเอาออกช่องยูทูบเด้อค่ะเด้อ แล้วยายกิตก็เข้าไปเบิ่งทั้งสองคลิปแล้วเนาะค่ะเนาะ ที่เว้าไปแล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วบัดทีนี้ข่าวคืบหน้าคือว่าผู้ใหญ่บ้านเนาะค่ะเนาะ ผู้ใหญ่บ้านกกอกเนี่ย ลาวไปยอมรับแล้วเด้อค่ะเด้อ ยืนยอมรับอยู่ช่องทีวีไทยรัฐนะคะพี่น้องค่ะ ช่องไทยรัฐแล้วล่ะค่ะ ว่าเป็นเสียงของลาว แล้วก็ลาวว่าสิแจ้งความแล้วพี่น้องค่ะ ว่าแจ้งความแล้วว่าเอาเรื่องที่สุดให้ถึงที่สุดอีหยังนะ บัดนี้ยายกิตสิขอมามุมมองแบบว่าคล้ายๆแบบว่ามาวิเคราะห์เด้อค่ะเด้อ ว่ามันเป็นผลดีหรือผลเสียตอนไปแจ้งความเนาะค่ะเนาะ ยายกิตว่าลาวไปแจ้งความเนี่ยเป็นผลดีกับลุงพลเด้อค่ะเด้อ เป็นผลดีสำหรับชาวหมู่บ้านพร้อมล่ะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าลาวก็ไปแจ้งความเอาความหมอปลานั่นล่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่ามันก็หมอปลาลาวก็บอกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ลาวก็มาออกสัมภาษณ์ไทยรัฐพร้อมเนาะค่ะเนาะ ว่าลาวบ่เป็นหยัง ครั้งนี้ลาวเต็มใจที่ไปลงไปศาลได้ค่ะพี่น้องค่ะ แค่ก็แบบว่า ว่าไง ลาวอยากปกป้องคนดี ลาวอยากปกป้องลุงพล แล้วก็ให้ชาวบ้านกกอกได้ไอ้หูตาสว่างนะคะพี่น้องคะเนาะ ว่าผู้ร้ายเป็นผู้ใดล่ะ บ่แม่นลุงพลน่ะนะ เพราะในคลิปเสียงที่เฮาฟังนี่ แล้วผู้ใหญ่บ้านเนี่ยบอกเลยว่าเป็นผู้ใดประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ว่าเรื่องหยังซี้นะ ที่เฮาตามไปฟังนำกันล่ะค่ะพี่น้องคะ เพราะลาวยืนยันว่าลาวเป็นคนเว้าเองบ่ เพราะในคลิปเนี่ยหมอปลาก็บ่ได้บอกว่าเป็นชื่อผู้ใด เป็นเสียงผู้ใดแม่นบ่ อันนี้ลาวยอมรับเองนะพี่น้องคะ ลาวก็ขอโทษผ่านสื่อว่าดอก ขอโทษฝั่งแม่ชมพู่เนาะค่ะเนาะ แล้วบัดทีนี้จักสิไปขอโทษเพิ่นเฮ็ดหยังเด้อค่ะเด้อ เพราะว่ามันบ่ได้ว่า ลาวก็บ่ได้ว่าแม่ชมพู่เป็นคนร้ายแม่นบ่ แค่ลาวเล่าว่าเหตุการณ์มันเป็นไปจั่งใดแม่นบ่พี่น้องคะ แต่ลาวก็พาดพิงไปถึงหลายคนอยู่เด้อ แต่ว่าหมอปลาเพิ่นก็ดูดเสียงออกให้อยู่กับพี่น้องคะ ออกตุ๊ดๆให้อยู่เนาะค่ะเนาะ บาดทีนี้ถ้าสมมุติไปขึ้นโรงขึ้นศาลกันแม่นบ่ แล้วศาลฟังเนี่ยมันก็สิเป็นประโยชน์กับศาลเด้ค่ะ เพิ่นก็สิบ่ได้ดูดออกเสียงแม่นบ่ เพิ่นก็สิฮู้ว่าเว้ากันถึงใดแม่นบ่ เพราะผู้ใหญ่เพิ่นก็เว้าชัดเจนแม่นบ่ล่ะค่ะพี่น้องคะ ว่ายามมื้อเช้านี่แม่นบ่ เพิ่นขี่รถไปหาแม่ชมพู่แม่นบ่ แล้วแม่ชมพู่ไป คือยามมื้อคืนน่ะขึ้นไปหาน้องอยู่ภูเขาแม่นบ่ค่ะพี่น้องคะ อยู่เขาแม่นบ่ แล้วบัดทีนี้ตี 2 น่ะบ่ทันได้กลับลงมา บ่ฮอดยามมื้อเช้า 3 โมงเช้าแม่นบ่ ผู้ใหญ่บ้านไปหายามมื้อเช้า 6 โมงเช้าบ่พ้อแม่นบ่ แล้วไปเจอผู้ช่วยน่ะ ผู้ช่วยแม่นบ่ค่ะพี่น้องคะ ผู้ช่วยเพิ่นนั่นน่ะ แล้วผู้ช่วยก็บอกว่าแม่ชมพู่ได้ไปหาน้องอยู่เทิงเขาแม่นบ่ แล้วบัดนั้นลงมาแม่นบ่ แล้วบัดทีนี้พี่น้อง เรื่องนี้ก็เฮาฟังมาแล้วแม่นบ่ แล้วก็หมู่แม่ชมพู่ก็โทรศัพท์ไปหาแม่นบ่ บัดนี้ก็ลาวก็รับโทรศัพท์ ได้ยินเสียงย่างเหยียบใบไม้แห้งก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแม่นบ่พี่น้องคะ ก็เรื่องนี้แม่นบ่ คลิปแรกแม่นบ่ บัดนี้พอคลิปที่สองมาแม่นบ่ ก็เว้าถึงตอนที่แบบว่าพอไปรับศพน้องมาแล้วแม่นบ่พี่น้องคะ จากอุบลแม่นบ่ เขาส่งมาให้แล้วแม่นบ่ แล้วบัดทีนี้ลาวก็ยามมื้อเช้ามา ลาวก็สิฟ้าวแบบว่า เผาทันทีเลยแม่นบ่ ฟ้าวเผาแบบว่ารีบร้อนน่ะพี่น้องคะ แล้วผู้ใหญ่บ้านลาวก็บอกว่าลาวบอกไว้ว่าสิฟ้าวไป ฟ้าวเผาไปเฮ็ดหยัง คนร้ายก็บ่ทันได้จับได้แม่นบ่ ลาวก็เลยแบบว่ายืดยักไว้น่ะ บ่อยากให้เผาน่ะพี่น้องคะ เพราะตอนนั้นผู้ใหญ่บ้านก็อยากแบบว่าจับตัวผู้ร้ายได้แม่นบ่ บัดทีนี้แม่ชมพู่ก็ส่วนใหญ่คำตอบลาวต้องโดนจนว่าฮอดเที่ยงคืนครึ่งลาวว่าเนาะค่ะเนาะ ตามคลิปเสียงนั่นล่ะพี่น้องคะ ลาวบอกว่าเป็นเสียงของลาว ลาวยอมรับแล้วเด้อค่ะเด้อ แล้วก็เลยบอกว่าจนว่าเที่ยง จนว่าตี 1 ครึ่งจั่งแบบว่า ว่าให้ลาวเอาศพไปให้ไปพิสูจน์อีกทีหนึ่งล่ะพี่น้องคะ แต่ลาวบ่เต็มใจเด้ แต่ผู้ใหญ่บ้านคือแบบว่าขอร้องนะพี่น้องคะ นั่นล่ะ ผู้ใหญ่บ้านก็เลยโทรศัพท์ไปหาตำรวจแม่นบ่ ที่ลาวเว้าตามคลิปน่ะ ตำรวจกกตูมน่ะพี่น้องคะ ให้มาเอา แล้วก็เอาส่งศพน้องเขาไปกรุงเทพฯแม่นบ่ แล้วแม่ชมพู่ลาวก็เลยบ่ไปค่ะพี่น้องคะ เพราะลาวสูนแม่นบ่ เพราะลาวบ่อยากให้ไปพิสูจน์แม่นบ่ ลาวอยากเผาน่ะพี่น้องคะ อยากเผาไวๆน่ะนะ คือตามเป็นข่าวเลยล่ะค่ะพี่น้องคะ บัดนี้ลาวก็เลยโมโห ลาวก็เลยไปปลุกลุงพลแม่นบ่ คือลาวบ่เต็มใจไปอยู่แล้วแม่นบ่ ลาวก็เลยไปปลุกลุงพล มื้อนั้นลุงพลก็ไปหาน้องชมพู่มาเมื่อยแม่นบ่ ก็เลยไปนอนเตียงอยู่แคร่หน้าบ้านลาวแม่นบ่ แม่ชมพู่ก็เลยไปปลุกลุงให้ไปกับหลานน่ะนะ นั่นล่ะ ประมาณนั้นล่ะ คือตามคลิปเลย ตามที่กิจเฮ็ดคลิปมาน่ะพี่น้องคะ ตามทุกคนที่เข้าใจเลยเด้อค่ะเด้อ บัดทีนี้ บัดนี้ก็เรามาคิดซอยกันเนาะค่ะนะว่า แล้วก็หมอก็บอกแม่นบ่ บัดทีนี้ อันนี้วิเคราะห์ของเฮาเด้อค่ะเด้อว่า หมอก็บอกว่าน้องตายแม่นบ่พี่น้องคะ ประมาณก่อนวันที่ 14 ที่พ้อแม่นบ่ จะช่วงวันที่ 12 แม่นบ่ น้องตายแม่นบ่ล่ะพี่น้องคะ บัดที่หมอว่านี่เนาะ แล้วก็ถ้าเฮามาคิดซอยกัน ถ้าน้องตายบนภูเขาแม่นบ่ แล้วยุงก็บ่มีกัดแม่นบ่ ที่เฮาสงสัยกันไปแม่นบ่ แล้วก็ตามคลิปก็บอกค่ะพี่น้องคะว่ายุงก็บ่คือบ่มีกัดน้องนะ แล้วก็นักข่าวก็ไปนั่งแล้วค่ะพี่น้องคะ ไปนั่งพิสูจน์เบิ่งน่ะ ว่ายามมื้อคืนน่ะ ยุงสิหลายบ่แม่นบ่ แล้วก็ยุงก็หลาย ยุงกัดนักข่าวบักหลายหนึ่งเลยค่ะ นักข่าวช่องไทยรัฐนี่แหละค่ะพี่น้องคะ ยุงกัดเต็มเลยค่ะพี่น้องคะ แล้วก็ศพน้องชมพู่เป็นหยังจั่งบ่มียุงพอตุ่มน่ะนะ แล้วก็หมอก็ระบุไว้ว่าบ่ได้มียุงกัด แล้วก็บ่มีฮอยเกานะ แล้วก็หมอก็บอกว่าตายอยู่หม่องอื่น บ่ได้ตายบนเขาแม่นบ่ล่ะค่ะพี่น้องคะ นั่นล่ะ แล้วบัดทีนี้หันว่าตายอยู่หม่องอื่นสิตายไส หม่องเขาน่ะ ก็ต้องตายในบ้านแม่นบ่ค่ะพี่น้องคะ ตายในบ้านหม่องใดจั่งสิยุงบ่กัดแม่นบ่ ก็ต้องตายในมุ้ง หรือว่าตายหม่องที่แบบว่ามีผ้าปกคลุมไว้แม่นบ่ล่ะจ้ะพี่น้องคะ มันจั่งแบบว่าจั่งยุงบ่กัดแม่นบ่ แล้วยามมื้อเช้านี่คือว่าคนร้ายจะเอาน้องขึ้นไปภูเขามันเป็นไปบ่ได้ มันต้องลักเอาไปซ่อนยามมื้อคืนแม่นบ่ เพราะยามมื้อเว็นคนก็หาแม่นบ่ล่ะค่ะพี่น้องคะ คนก็เห็นแม่นบ่ ก็ต้องจอบไปยามมื้อคืนติล่ะพี่น้องคะ เอาศพน้องไปซ่อนไว้แม่นบ่ เทิงเขายามมื้อคืนแม่นบ่ล่ะพี่น้องคะ แล้วก็ซ่อนไว้แบบใดจั่งสิให้คนเห็นแม่นบ่ เพราะเจตนาอยากให้คนเห็นศพน้องนี่ค่ะพี่น้องคะ ถ้าซ่อนแบบบ่อยากให้คนเห็นศพน้องแม่นบ่ ก็ต้องซ่อนแบบมิดชิดเลยค่ะพี่น้องคะ ก็ต้องบ่เห็นแม่นบ่ อันนี้ไปซ่อนไว้หม่องแบบว่าเป็นแปนแม่นบ่ หม่องโคกแม่นบ่ หม่องก้อนหินแม่นบ่ หม่องหั้นมันก็เป็นทางแบบว่าคนเอางัวควายไปเลี้ยงแม่นบ่ ชาวบ้านแม่นบ่ ขึ้นไปเส้นนั้นน่ะ ต้องเห็นอยู่แล้วล่ะพี่น้องคะ นั่นล่ะ คือการจัดฉากแม่นบ่ แล้วก็กางเกงบัดนี้น่ะพี่น้องคะ ถอดกางเกงน้องไว้แม่นบ่ บ่ได้ถอดกางเกงดอก ยายจิตคิดว่าที่กางเกงน่ะต้องแบบว่าเอาไปถิ่มไว้ทีหลังค่ะพี่น้องคะ เป็นหยังจั่งสังเกตว่าจั่งซั้น คือว่าน้องน่ะถอดกางเกงเองบ่ได้ เพราะแม่ชมพู่ลาวเป็นคนบอกเองเด้อค่ะเด้อว่า ลาวให้สัมภาษณ์ว่าน้องน่ะถอดกางเกงเองบ่ได้ คือว่าลาวเห็นน้องถอดกางเกงได้แค่สองครั้ง ถอดก็เป็นเลข 8 น่ะพี่น้องคะ เด็กน้อยถอดกางเกงก็สิถกออกจากขาจั่งซี้แม่นบ่ค่ะพี่น้องคะ แล้วบัดนี้ก็กางเกงมันก็สิม้วนเป็นเลข 8 แม่นบ่ นั่นล่ะ ลาวว่าลูกลาวถอดกางเกงเองบ่ได้ ถ้าถอดเองได้ ถ้าเป็นไปได้คือว่าต้องเป็นเลข 8 อันนี้ลาวให้สัมภาษณ์จั่งซี้แม่นบ่ แล้วกางเกงสีชมพูลายการ์ตูนโตนั่นน่ะ มันบ่เป็นเลข 8 ค่ะพี่น้องคะ มันแบบว่าสะอาดเกลี้ยงไม่ลอย แล้วไปวางไว้ไกลบ่ไกลจากศพน้องแม่นบ่ แล้วผู้ร้ายผู้ใดจั่งสิเอากางเกงโตนั้นไปวางไว้ได้ แล้วกางเกงโตนั้นมันอยู่หม่องใดแม่นบ่ค่ะพี่น้องคะ เพราะว่ามันต้องบ่แม่นน้องใส่โตนั้น น้องต้องใส่กางเกงโตอื่น แล้วก็เอาโตนั้นมาวางไว้แม่นบ่ แล้วเฮามาคิดซอยกันว่า ผู้ร้ายสิไปลักเอากางเกงบ้านแม่ชมพู่บ่ หรือว่าลาวตากไว้ข้างล่าง หรือว่าผู้ร้ายสิไปจอบเอา แล้วก็มาวางไว้บ่ มันก็เป็นไปบ่ได้ค่ะพี่น้องคะ แล้วผู้ร้ายผู้ใดเอาศพไปถิ่มไว้แล้วแม่นบ่ค่ะพี่น้องคะ แล้วก็มื้อหลังสิมาจอบเพิ่นแล้วมาลักกางเกงแล้วไปถิ่มไว้น่ะ มันก็เป็นไปบ่ได้แม่นบ่ มันก็ต้องเตรียมเอาไปในภายในมื้อนั้นแม่นบ่ แต่ว่าบ่ได้ใส่ให้น้องแม่นบ่ ก็ต้องคล้ายๆแบบว่าเบี่ยงเบน คล้ายๆแบบว่าอันที่แบบว่าคล้ายๆแบบเบี่ยงเบนว่าน้องบ่มีเสื้อผ้าแม่นบ่ อยากให้เบี่ยงเบนไปทางอื่นน่ะพี่น้องคะ แล้วก็หมอก็พิสูจน์ออกมาแล้วว่าบ่ได้แบบว่าอันเขายังบ่ได้ล่วงละเมิดน้องแม่นบ่ล่ะ เออ นั่นล่ะ แล้วก็เนื่องน้องก็บ่ได้เยี่ยวใส่กางเกงนำหั่นน่ะพี่น้องคะ นั่นล่ะ แล้วก็มื้อนั้นแม่นบ่ แล้วก็แม่ก็ขึ้นไปหาลูกเทิงภูเขาแล้ว แล้วยามมื้อคืนแม่นบ่ กับผัวแม่นบ่ สองคนแม่นบ่พี่น้องคะ แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านก็ไปหายามมื้อเช้าบ่เห็นแม่นบ่ แล้วไปเจอผู้ช่วย ผู้ช่วยก็บอกว่าแม่ขึ้นไปแม่นบ่ ก็เอานี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ ถ้าผู้ใหญ่บ้านว่ายอมรับเป็นเสียงลาวแม่นบ่ ก็เอาตรงนี้ล่ะไปเข้าสำนวนนำล่ะพี่น้องคะ เพราะว่าตอนนั้นบ่ได้เข้าสำนวนเด้ เพราะว่าพอตามเสียงผู้ใหญ่บ้านก็บอกมาตามเสียงที่แต่ตามโทรศัพท์น่ะพี่น้องคะ พอลาวยอมรับแล้วก็ต้องเว้าของลาวได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าลาวก็บอกแล้วว่าสิเอาตรงนี้ไป เขาเรียกว่าไปสำนวนนำตำรวจนำบ่ ให้สำนวนบ่นะ แล้วผู้ช่วยก็บอกว่าบ่ให้สำนวนตรงนี้ บ่ต้องเอาเข้าไปดอกแม่นบ่ ตอนนั้นผู้ใหญ่บ้านลาวก็บ่คัดค้าน ลาวบ่อยากไปทะเลาะกับเขาแม่นบ่ ลาวก็เลยบ่เอาเข้าไปน่ะค่ะพี่น้องคะ ก็ตอนนี้คือว่าได้เว้ากันแล้วค่ะว่ายอมรับเป็นเสียงลาวแม่นบ่ เอาตรงนี้ล่ะเข้าไปสำนวนนำ เพราะว่าสิได้คดีก็สิได้กระแจ้งจ่างแม่นบ่พี่น้องคะ เพราะว่าเป็นหยังจั่งที่แรกน่ะ แล้วก็มีฮอดพาดพิงถึงคนอื่นแม่นบ่ว่าให้แม่ชมพู่น่ะมาบอกว่าให้ลุงพลเป็นตัวผู้ต้องสงสัย ให้ตัวให้แม่นบ่ แล้วก็ให้ว่าให้เป็นแม่ชมพู่ ให้ว่าลาวแม่นบ่ ให้ว่าลุงพลเนี่ย แล้วลุงพลก็เสียหายแม่นบ่พี่น้องคะ ลาวก็บ่ได้มาบอกลุงพลไว้แม่นบ่ว่าเป็นแผนการอีหยังแม่นบ่ อย่าคิดว่าบ่แม่นแผนการน่ะ เขาสิจับลาวคักๆนี่ล่ะค่ะพี่น้องคะเนาะ ประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเฮาเบิ่งนำกันแล้วแม่นบ่ แล้วก็ยอมรับว่าเป็นเสียงเนี่ย เอ้า สมมุติไปฟ้องน่ะ หมอปลาก็ออกมาบอกแล้วว่าลาวก็ขอยอมรับตรงนี้ ลาวก็เต็มใจที่ขึ้นศาล เพราะว่าถ้าไปหมายความว่าถ้าลาวเฮ็ดอีหยังให้แบบว่าคดีมันคลี่คลายไปทางที่ดี แล้วก็คนผิดก็ต้องมารับผิด แล้วก็บ่ต้องถิ่มโทษให้ลุงพล เพราะว่าต้องลาวปกป้องผู้บริสุทธิ์เนาะพี่น้องคะ ลาวก็เลยว่าเต็มใจแม่นบ่ล่ะ ลาวก็บอกแล้วว่าบ่แม่น ลาวบ่ได้แบบว่า ลาวบอก 100% ว่าลาวบ่ได้ตัดต่อ คลิปในคลิปแท้บ่ได้ตัดต่อก็เป็นผู้หวังดีส่งมาเด้อค่ะเด้อเป็นผู้หวังดีส่งมาให้เราแต่ว่าผู้ใหญ่บ้านเรามาบอกเองว่าคนที่เว้าโทรศัพท์กับเราน่ะอยู่เยอรมันแม่นบ่พี่น้องคะผู้ใหญ่บ้านเป็นคนเว้าเองหมอปลาบ่ได้เว้าอีหยังหมอปลาบ่ได้เป็นคนพูดผู้ใหญ่บ้านแล้วยอมรับเบิดเลยแล้วก็ ขอโทษผ่านสื่อทั้งผัวทั้งเมียล่ะค่ะพี่น้องคะขอโทษฝ่ายไปทั้งแม่ชมพู่กับพ่อใหญ่ตาชาญเด้อค่ะเด้อที่เราเว้าพาดพิงเขาหลายนะเราก็บอกว่าเว้าไปเพื่อตัดความรำคาญว่าซั่นเราให้สัมภาษณ์เนาะค่ะเนาะ อย่าคิดว่าบ่แม่นให้เว้าไปเพื่อตัดความรำคาญดอกค่ะผู้ใหญ่ขาเจ้าจะแบบว่าไปแถลแหลไปจังซั่นเนาะค่ะเนาะเพราะว่าบางครั้งนะเขาบ่ได้ถามเจ้าเจ้าก็เว้าไปเลยค่ะพี่น้องจ๋าเจ้าเว้าก่อนไปเพิ่นอีก อันเราบอกว่าเว้าไปบ่ตัดความรำคาญว่าซั่นคันตัดความรำคาญก็บ่ต้องเว้ากับเขาแต่ต้องตัดโทรศัพท์มันจังสิถูกต้องบ่แม่นไปเว้ากับเขานั่นล่ะ แล้วบัดทีนี้ก็บอกว่าอันเขามาโทรอันเขาหยังล่ะเขามาโทรกวนเจ้าของบ่อยๆเจ้าของอยากเว้าว่าซั่นเอ้าคันเขามาโทรกวนบ่อยๆเจ้าของบ่เว้าก็ตัดโทรศัพท์เขาไปที่เว้าเขาไปตั้งโดนตั้งดีเฮ็ดหยังบางครั้งอะเราก็บ่ได้ถามซ้ำผู้หญิงคนนั้นแม่นบ่ล่ะพี่น้องคะเจ้าของเป็นคนเว้าเองไปเลยนะ นั่นล่ะค่ะแล้วก็มาหาบ่แล้วก็ว่าแล้วก็ยอมรับเป็นของเจ้าของบ่แล้วหมอปลาก็บ่ได้ว่าเป็นของเจ้า ว่าบ่ได้เป็นของผู้ใหญ่บ้านแม่นบ่พี่น้องคะแค่เราบอกว่าเป็นคนหนึ่งในหมู่บ้านกกอกแม่นบ่อันนี้เรามายอมรับตัวเองตัวตนเราว่าเราเว้าแล้วก็เราก็บอกว่าคนเยอรมนีส่งมาอันนั้นโทรมาคุยกับเราว่าซั่นเราก็ว่าสิเอาเรื่องเขาสิไปเอาเรื่องเขาอิหยังเจ้าของได้โทรศัพท์คุยกับเขาอีหลีได้เอาเรื่องเขาเป็นไปบ่ได้ค่ะพี่น้องคะแม่นเอาเรื่องเขาก็เอาเรื่องไปถึงศาลศาลก็ต้องตัดสินเรื่องคดีใส่คดีน้องชมพู่แม่นบ่แล้วเราก็สิได้รู้ว่าเป็นผู้ใดเป็นผู้ต้องหาเป็นผู้ร้ายแม่นบ่ค่ะพี่น้องคะเพราะคุณพ่อใหญ่ชาญเนี่ยมื้อที่เราไปผลักอกลุงพลน่ะจำได้บ่เราก็เคยบอกเว้าไว้ว่าแม่นบ่ค่ะพี่น้องคะว่า ข้อหาอันคดีมันมี3ประเด็นแม่นบ่อันแรกก็คือว่าอัน เขาเรียงล่ะอันแรกคือว่าแบบว่าโกรธแค้นแม่นบ่แค้นแม่นบ่พี่น้องคะอันที่สองคือว่ายาเสพติดอันที่สามคือว่าไอ้ไสยศาสตร์แม่นบ่อันไสยศาสตร์เฮาตัดถิ่มไปเล่นบ่มีแล้วค่ะพี่น้องคะอันความโกรธแค้นกับ ยาเสพติดน่ะมันต้องมีแม่นบ่พี่น้องคะแล้วโกรธแค้นโกรธแค้นไผล่ะแล้วแม่ชมพู่ฆ่าเจ้าของบ่ได้โกรธแค้นกับคนอื่นแม่นบ่แล้วคนอื่นมาโกรธแค้นเจ้าของบ่ต้องไปให้รายละเอียดกับตำรวจติล่ะพี่น้องคะว่าในอดีตเจ้าของโกรธแค้นกับผู้ใดหรือว่าผู้ใดมาโกรธแค้นกับเจ้าของแม่นบ่พี่น้องคะต้องไปแจ้งความกับตำรวจต้องไปให้รายละเอียดเด้พี่น้องคะมันจังสิถูกต้องแม่นบ่คันเจ้าของบ่ได้เฮ็ดลูกนะต้องไปให้ความละเอียดจังซี่ให้ฟังนะคะพี่น้องคะถ้าบริสุทธิ์นะต้องแสดงความบริสุทธิ์แล้วก็ต้องไปบอกให้ตำรวจพร้อมว่าเจ้าของขึ้นไปหาลูกนั่นน่ะช่วงกลางคืนนั่นน่ะขึ้นไปเพราะหยังคิดฮอดลูกแฮงบ่หรือว่าต้องการเจอน้องบ่แม่นบ่ล่ะพี่น้องคะต้องไปบอกให้ตำรวจให้เบิดติล่ะอันนี้ต้องนี่ตัดออกเฮ็ดหยังล่ะเพราะว่าเป็นหยังจังหัวตัดออกเพราะว่าผู้ใหญ่เป็นเว้าในโทรศัพท์แม่นบ่ค่ะพี่น้องคะแล้วก็ผู้ใหญ่ก็ยอมรับว่าเป็นคลิปของเจ้าของเนี่ยเอ้านั่นล่ะค่ะพี่น้องคะมันก็ต้องไปที่จะไปฟ้องกับเพิ่นหยังเพราะว่าคดีมันสิได้กระจ่างแม่นบ่ล่ะพี่น้องคะแล้วก็มันก็จะกระทบกระเทือนไปหลายฝ่ายอยู่เด้อค่ะเด้อตอนมื้อนี้เนาะค่ะเนาะที่ฟังนะหมายยายกิ๊กก็บอกว่า นี่ล่ะมันก็จ่อเข้ามาแล้วค่ะพี่น้องคะเฮาคิดน่ะบ่มีผิดเลยค่ะเด้อเฮาคิดบ่มีผิดเพราะว่า เป็นหยังเอาไว้ง่ายซะเป็นหยังผู้ลางคนน่ะคือเปลี่ยนโทรศัพท์หลายสายหลายเครื่องแท้พี่น้องคะแม่นบ่แล้วเป็นหยังจังอยากให้สื่อออกจากหมู่บ้านแม่นบ่ แม่นไผอยากให้สื่ออยู่หมู่บ้านน่ะ ลุงพลกับป้าแตนอยากให้สื่ออยู่แม่นบ่พี่น้องคะ ลาวก็ตอบสื่อเนี่ยประจำ ลาวตอบนักข่าวประจำเลยค่ะพี่น้องคะ เพราะลาว ถ้าลาวบ่ตอบนักข่าวแม่นบ่ ลาวย้านนักข่าวกลับบ้าน ลาวย้านนักข่าวบ่ได้ข่าวแม่นบ่ ลาวย้านเขาบ่เฮ็ดข่าวให้น้องแม่นบ่ ลาวก็เลยต้องมาตอบคำถามนักข่าวประจำประจำ จนลาวสนิทสนมกับนักข่าวแม่นบ่พี่น้องคะ พอลาวฮู้ในโตลาวว่าลาวบริสุทธิ์ ลาวบ่ได้เฮ็ดแม่นบ่ ป้าแตนลาวก็ฮู้ ลาวอยู่กับสามีตลอดเวลาแม่นบ่พี่น้องคะ ลาวก็เลยปกป้องสามีอย่างคักนี่แหละ ลาวฮู้แล้วว่าป้าแตนฮักสามีหลายกว่าพ่อแม่ เป็นไปบ่ได้ เพราะว่าลาวฮู้ว่าสามีลาวบ่เฮ็ดแม่นบ่พี่น้องคะ ลาวต้องมาปกป้องสามีลาวแม่นบ่ นั่นลาวก็เลยให้ข่าวกับนักข่าว นักข่าว เพราะลาวอยากให้นักข่าวอยู่ ลาวบ่อยากให้นักข่าวไป ลาวบ่อยากให้คดีน้องมันเงียบ ลาวฮู้ว่าผู้ใดเฮ็ดน้อง แต่ลาวเป็นเอื้อย ลาวบ่กล้าสงสัยคนน่ะค่ะพี่น้องคะ ลาวสงสัยอยู่แต่ลาวบ่ออกสื่อไงพี่น้องคะ ลาวก็อยากให้ว่าจับเองด้วยแบบว่าสวรรค์เห็นเอาเองนั่นน่ะพี่น้องคะ ให้ว่าเทปใดเทปใดลาวก็บ่เคยสงสัยน้อง ลาวก็บอกแม่นบ่พี่น้องคะ แล้วน้องทำไมมาสงสัยพี่ ลาวก็บอกจั่งซี้ประจำแม่นบ่พี่น้องคะ นั่นละ นั่นละ ประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ แล้วก็นั่นละ เพราะว่ามันมีสื่อก็มีสื่อของที่ว่าเฮาฟังพร้อมไปได้แม่นบ่พี่น้องคะ ที่หมอปลาตูดออกก็ซ่าง แต่เฮาก็ต้องฮู้ว่าเป็นสื่อผู้ใดแม่นบ่ นั่นละ ถ้าลาวไปแจ้งความ เอาไปแจ้งก็บ่เป็นหยัง หมอปลาก็ยอมรับด้วยดีว่าเต็มใจไปศาลค่ะพี่น้องคะ เรื่องมันก็สิได้ไปจบสักทีค่ะพี่น้องคะเนาะ นั่นละ แล้วก็เป็นแฟนคลับแม่ชมพู่ให้หูตาสว่างซะเด้อบัดทีเนี่ย อย่าสิไปเข้าข้างแต่แบบว่า อย่าสิว่าแต่ลุงพล อย่าสิว่าแต่ข่อยเนี่ยเข้าข้างลุงพลหลาย เพราะว่าข่อยเข้าข้างคนที่เขาบ่ได้เฮ็ด ถ้าฟังข่าวแต่ทีแรกจะได้ฮู้ ลุงพลลาวบ่อยากให้นักข่าวกลับบ้าน เพราะลาวอยากให้คดีน้องมันจบ ลาวอยากให้คนจับตัวผู้ร้ายได้ และแม่นไผไล่คนน่ะ ไล่นักข่าวออกนอกบ้านล่ะพี่น้องคะ แม่นไผล่ะบ่อยากให้นักข่าวอยู่บ้าน ให้ถามแหน่ แม่นไผเปลี่ยนโทรศัพท์ดู ให้ถามแหน่ แล้วลุงพลลาวเปลี่ยนโทรศัพท์จักเทื่อบ่ ลาวบ่ได้เปลี่ยนเด้อล่ะ อันนี้เปลี่ยนโทรศัพท์ว่าซั่นบ่อยๆ แม่นบ่ แล้วก็มีสายโทรมาว่า ได้ข่าวว่าน้องหา อันลูกหายบ่ แม่นบ่ คนที่ฮู้จักกับแม่ชมพู่แม่นบ่ โทรศัพท์มา ลาวว่าบ่มีผู้ใดโทรแม่นบ่ แต่คนเขารับนะ มื้อนั้นอยู่คนรับนะ เขาก็รับแม่นบ่ล่ะค่ะพี่น้องคะ ก็มีคนรับนะ เขาก็ฮู้แม่นบ่ ก็ต้องเอาออกมาเว้ากันแม่นบ่ล่ะค่ะพี่น้องคะ แล้วเหตุจะใดเป็นหยังจั่งกล้า เป็นจั่งอยากว่าเผาศพไว้แม่นบ่พี่น้องคะ อันนี้ผู้ใหญ่บ้านเว้านะ ข่อยบ่ได้เว้านะ อันนี้ผู้ใหญ่บ้านเว้าตามเทปนะ ตามคลิปนะ เพราะหยังผู้ใหญ่บ้านบอกว่า อยากต้องการเผาศพไว้ ผู้ใหญ่บ้านขอร้องไว้แม่นบ่ล่ะค่ะพี่น้องคะ แล้วก็บ่อยากไปนำน้องแม่นบ่ ไปกรุงเทพฯนะ ให้ลุงพลไปแทนเจ้าของแม่นบ่ เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านคัดค้านลาวเด้ เพราะลาวอยากเผาแม่นบ่ แล้วผู้ใหญ่บ้านบ่ให้เผา ลาวสิไปเฮ็ดหยังแม่นบ่ล่ะ อันแม่ชมพู่น่ะ ลาวก็โมโหเสร็จ ลาวก็เลยให้ลุงไปแทนแม่นบ่เนี่ย อันนี้ผู้ใหญ่บ้านก็เว้าเองนะ บัดเว้าว่า เว้าเพื่อตัดความรำคาญว่าซั่น สิไปรำคาญหยัง เจ้าเว้าไปบักหลายแล้ว แล้วมันมีแค่สองนะเนี่ย ตอนนี้มีแค่สองนะคะผู้ใหญ่บ้าน บาดทีนี้ สามสี่ก็สิตามมาเด้ บัดสิคักกว่านี้เด้ บัดทีนี้ ให้เจ้าแบบว่า เว้าง่ายๆซะ เจ้าบ่ต้อง เขาเอิ้นอิหยัง เจ้าบ่ต้องไปย้านเพิ่นดอก เพราะว่าเจ้าต้อง เขาเอิ้นอิหยังล่ะ เจ้าต้อง ยืนเคียงข้างคนทำความดีติล่ะ เจ้าต้องแบบปกป้องศักดิ์ศรีของคนทำความดีติล่ะ เจ้าสิไปว่าไปขอโทษเขาผ่านสื่อ เว้าเขาบ่ได้เจตนาสิไปเว้าจั่งซั้นเฮ็ดหยัง เพราะว่าเจ้าต้องเว้าตามความจริง เจ้ายอมรับความจริงว่าเป็นจั่งใด เจ้าก็เว้ากับเขาจั่งซั้น เจ้าก็บ่คิดว่าเขาสิเอาเทปมาเปิด มาอัดเทปเจ้าไว้ มันเป็นไปบ่ได้ค่ะพี่น้องคะ เพราะเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่โต เพราะเขาคนก็อยากแล้วนะ มัน 4 เดือนแล้ว เพราะเขาได้เฮ็ดจั่งซี้ เขาก็บ่ได้เจตนาสิมาขายหน้าเจ้านะ เจ้าคิดเบิ่งดีๆ เขาเจตนาอยากให้เรื่องน้องชมพู่เนี่ย อยากให้เรื่องคดีมันปิด เพราะเขาได้อัดเทปอัดเสียงเจ้าไว้เนี่ย เพราะว่ามีแต่คนแบบว่าเงียบกริบแม่นบ่ ทางแม่ชมพู่ก็เงียบแม่นบ่ ช่วงเนี่ย เอาเงียบเนี่ย แล้วคดีมันสิปิดจั่งใดล่ะพี่น้องคะ เพราะลุงพลลาวก็อยากเป็นผู้บริสุทธิ์สักทีหนึ่ง คือลาวบ่ได้เป็นอยู่แล้วล่ะ คดีมันสิปิดแบบใดล่ะ ต้องได้ตัวผู้ร้ายล่ะ ผู้ใดเป็นผู้ร้าย มันต้องมีผู้ร้ายจ้ะ พี่น้องจ๋า แม่นบ่ น้องน่ะสิขึ้นไปตายเทิงภูเขาเอง มันเป็นไปบ่ได้ มันต้องมีคนอุ้ม อุ้มไปยามมื้อเว็นมันบ่แม่นอยู่แล้ว เพราะว่าคนสิเห็น มันต้องอุ้มไปยามมื้อคืน แม่นไผขึ้นเขาไปยามมื้อคืน อ้าว แม่นไผขึ้นเขาไปยามมื้อคืน นั่นละ แล้วผู้ใดแก้กางเกงให้น้อง น้องแก้กางเกงเองก็บ่ได้ แม่เพิ่นก็บอกแล้วว่าน้องแก้กางเกงเองบ่ได้ กางเกงถ้าแก้ออกมันเป็นเลข 8 กางเกงตัวนั้นมันบ่ได้เป็นเลข 8 น่ะ นักข่าวก็ไปนั่งค่ะพี่น้องค่ะ นั่งเทิงภูเขาเนี่ย ให้ยุงกัดเจ้าของเบิ่งน่ะ ยุงก็หลายอีหลี แล้วศพน้องบ่มียุงพอโตน่ะ คิดเบิ่งคักๆ ติล่ะ บัดมื้อนั้นมาหาอันรถลุงพลนั่นน่ะ ข้อยเบิ่งอีกภาพอีกแล้วพี่น้องคะ ว่าซั่น ค้นเสื้อผ้าลุงพล ค้นนั่นค้นนี่ไปแม่นบ่ สารพัดสารเพน่ะ แล้วก็สิให้เขาเป็นแพะน่ะ บัดนั้นบัดว่าให้สิเอาเขาเป็นล่อเป้า บ่แม่นล่อเป้าพี่น้องคะ ให้เขาเป็นแพะนั่นละ เป็นแพะนั่นละ พอแบบว่าจับเขาบ่ได้แม่นบ่ พวกนักโซเชียลหลายแม่นบ่ หรือว่าพวกนักข่าวอยู่หั่นหลายแม่นบ่ บัดทีนี้บ่มีหลักฐานนำแม่นบ่ค่ะพี่น้องคะ ก็เลยทำหยังเขาบ่ได้แม่นบ่ พอมื้อนั่นน่ะ มื้ออันบุญข้าวสากน่ะ แม่ชมพู่ก็บอกแม่นบ่พี่น้องคะว่า พยานมีแล้ว มื้อบุญข้าวสากนะ พยานมีแล้ว เหลือแต่หลักฐาน ให้หาหลักฐานมาเยอะๆ นะ จะได้จับตัวคนร้ายได้ ลาวว่าจั่งซี้ ลาวฝากความบอกผู้ใดล่ะ ลาวฝากความบอกตำรวจซั่นบ่ ข้อยถามแหน่เถาะ เจ้าก็หาบ่ได้แม่นบ่พี่น้องคะ ให้ตำรวจไปหาหลักฐานมาเยอะๆ ซั่นบ่ สิหาหลักฐานแบบไส แบบใดล่ะ หลักฐานบ่มีหรอก เพราะหลักฐานมันเผาไปเบิดแล้วนะ เพราะน้องก็โดนเผาไปแล้วแม่นบ่ล่ะ คันเจ้าจ่งน้องไว้น่ะ ยังสิมีหลักฐานอยู่เด้ อันนี้เจ้าเผาน้องไปแล้ว เจ้าสิบอกตำรวจไปหาหลักฐานไสอีก พยานอยู่ทางใด อันพยานปลอมอะถูกจับนะ ข้อยบอกให้ นั่นละ ตอนนี้ก็เงียบมิดซีรี คุณหมอปลาก็ขอบคุณค่ะเด้อ ที่เอาเทปมาออกให้ทุกคนได้ฟังเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเฮานี่เข้าใจ เฮานี่แบบว่าเข้าข้างลุงพลอยู่แล้วแหละ แต่ว่าคนอื่นที่บ่เข้าใจน่ะพี่น้องคะ จะได้ฟัง ไปฟังเด้อ อันช่องของหมอปลานั่นน่ะ อันเทปนั่นน่ะ ออกสองตอนแล้ว แล้วมื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านก็มาออกขอโทษแล้วว่าเป็นเสียงของเจ้าของ ยอมรับซะโดยดีแล้วค่ะพี่น้องคะ นั่นละ ยอมก็ดี บ่ยอมก็ดีค่ะพี่น้องคะ แต่แล้วยอมรับก็โอเค ก็ต้องไปสู้กันอยู่ศาล ว่าหมอปลาก็ว่าแม่นบ่ค่ะพี่น้องคะ แล้วก็เต็มใจค่ะ แค่ขอให้คดีมันจบลงได้แบบว่าได้ตัวผู้ร้ายก็แค่นั้น สรุปแล้วคือว่า อยากให้โจะจับผู้ร้ายตัวจริง บ่อยากให้จับแพะ นั่นละ แค่นี้นะค่ะเด้อ คลิปนี้ สวัสดีจ้า